อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องไทบ้าน บันเทิงโชว์ ชอบชิมแชทแชร์ วันนี้กสิมากิน ข้าวสวยร้อนๆ ผสมน้ำดอกอัญชัน ผักขิกลวก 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 ดอกขจร ดอกสลิด บานห้าว เนี่ย ลวกก็ใส่เกลือด้วยนะคะ เวลาต้มอ่ะ มันจะออกมาเขียวๆสวยๆน่ากินเนาะ ก็ตามด้วยปลาเค็มปลาหอม ชุบไข่ ทอด แซ่บนัวโอเค ขาดไม่ได้เลย ปลาร้าบอง ปลาร้าบอง ปลาร้าบองค่ะ ปลาร้าบองเด้อ แซ่บนัวไม่รอแล้วนะ กินเลย อุ๊ย อืม มาเด้อ พี่น้อง อือหือ แซ่บ อืม ทำเวลา ทำเวลา อืม อืม ดูสิ แซ่บอ่ะ อืม ก่อนไม่รอแล้วนะ ผมฟู ใช่แล้ว เด้อ กินต่อ อือหือ อร่อย แซ่บ อืม ต้มใส่นี่น้ำ ต้มใส่น้ำเกลือ ต้มใส่เกลือน้ำ มันจะออกมันๆเลยนะท่านผู้ชม อ่า อืม จิ้มน้ำพริก อืม ดอกขจร แถวบ้านเขาจะเอิ้น ผักสลิด ดอกจิกนั่นน่ะ แถวบ้านเพิ่นปลูกขาย ปลาเค็มปลาเค็ม ปลาเค็มปลาหอม กับหั่นหอมแดงพริก บีบมะนาวค่ะ ใส่ปลาหอมปลาเค็ม อืมแซ่บ หุงข้าวแล้วหมดหม้อเลยนะคะแบบนี้ หอมอ่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ยังมาแลกก็ไม่ยอมเด้อ อืม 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 ก็คือ จิ้มไปเลยกับปลา จิ้มไปเลย ปลาร้าปลาร้าปลาร้า มีลูกค้ามาหาแน่ๆเลยเนี่ยหนูว่า ดูสิละเวลาเวลาเวลา <laughs> เวลาพักกินข้าวมันจะมีลูกค้าเนี่ย ตัวเองแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กินข้าวด้วยกันค่ะ ดอกขิกค่ะดอกขิกลวก ปลาแดกปลาแดกค่ะปลาแดกค่ะปลาหลาปลาหลา ปลาเค็มทอด ข้าวสวยร้อนๆดอกอัญชันค่ะ ขอกินแบบรีบนิดนึง มีลูกค้ามาไหม เราก่อนนะ ช่างกำลังหิว อืม อืมแซ่บ แซ่บหลาย อืม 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 กินแบบรีบๆอีกแล้วนะเบิ่งนะ ลูกค้ามาลูกค้ามา สองนาทีนะคะอีกสองนาที อืมอันนี้ผู้ใดเบิ้งเนี่ย สวัสดีค่ะ ใครดูอยู่เนาะชื่อไม่ขึ้นน่ะ มาเด้อกินข้าวมาเด้อ แซงเสริมสวยพักกินข้าว หิวข้าว กินแบบ รีบๆค่ะ ลูกค้ามารอ ขอกินก่อนนะ สองนาทีสองนาที อืม มาเด้อค่ะ กินด่วนๆค่ะ อายเหรอไม่อายหรอกโอ้ยน่าหล่นเลย อืม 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 เนี่ยมีประโยชน์นะดอกขิกค่ะ ได้กินหยังข้าวเที่ยงกันเนาะพี่น้องเอ้ย อืม อืม เขาว่าเคี้ยวข้าว เคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวาบ้างเนาะมันจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวปากเบี้ยวเข้ามาประมาณนี้แหละ อืม อืม อืมอืม อืม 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 เนี่ยวันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปกินผักลวกดอก ผักผักดอกขิกผักขจรลวกกินกับ น้ำพริกปลาร้าเนี่ยเจียวบอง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  ปลาทูทอด ชุบไข่ หั่นหัวหอม พริกใส่ อร่อย พอแล้ว มันกินน้ำมัน ลูกค้าถากเลย ยังไงคลิปนี้หนูขอฝาก ไว้ด้วยนะคะ ช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ชิมช็อปช็อปชิมแชทแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สวัสดีค่ะ